สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปรับเซตคลื่นความถี่นะครับ รุ่น SKM 9000 นะครับ เป็นไมค์เซนนะครับ ชื่อรุ่นรายละเอียดแบบนี้เลยครับ ตอนนี้อาจจะคล้ายคลึงหรือว่าฟังก์ชันบางอย่างก็อาจจะคล้ายไมค์สำหรับรุ่นอื่นนะครับ ที่แตกต่างจากนี้หรือว่ารุ่นที่เป็นหน้าจอสีส้ม หน้าจอสีฟ้า หน้าจอแบ็คไลท์สีดำขาวนะครับ ก็อาจจะมีฟังก์ชันใกล้เคียงกันอยู่ วันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านนะครับ ย้ายความถี่นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นความถี่ 694 เมกะเฮิรตซ์ถึง 698 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ความถี่ก็อยู่ในช่วง 600 นะครับ ก็จะมีการสาธิตปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มนี้นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ ถ้าเรากดค้างมันจะเป็นล็อกนะครับ ล็อกหน้าจอนะครับ เราจะทำอะไรไม่ได้เลย เราจะปรับคลื่นอะไรไม่ได้ มันก็จะขึ้นว่ามันล็อกอยู่นะครับผม แตกต่างจากตัวนี้นะครับ มันไม่ได้ล็อกนะครับ เราย้ายคลื่นอะไรครับ มันก็จะกดไปหมดเลยนะครับผม มันจะกดไปหมดเลย ตัวนี้หน้าจอเขาล็อกอยู่นะครับ เราปลดล็อกก่อนนะครับ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาเครื่องหมาย ถ้าเราปลดล็อกไม่มีเครื่องหมายรูปกุญแจตรงนี้แล้วปุ๊บ เราสามารถย้ายความถี่เองได้นะครับ อันนี้คือสมมุติว่าเราจะเลือกความถี่เองนะครับ เราใช้ไมค์หลายเครื่อง เราจะเลือกความถี่เองที่ว่าช่องนี้ใช้ความถี่เท่าไหร่ เรากดลูกศรขึ้นลงนะครับ มันก็จะขึ้นลงตามที่เราต้องการ พอเราได้ความถี่ที่เราต้องการแล้ว แบบนี้เรากดเซต เครื่องมันก็จะล็อกความถี่ไว้เลย ว่าเราต้องการความถี่นี้เหมือนกันนะครับ กดเซตไปทีหนึ่ง ต่อมาวิธีปรับตั้งความถี่หรือว่าให้เครื่องสแกนอัตโนมัตินะครับ บางคนก็ยังใช้ไม่เป็นสำหรับไมค์บางรุ่นนะครับ บางคนก็เป็นแล้วแหละ แต่ก็แนะนำเผื่อคนที่ใช้งานไม่เป็นนะครับ ย้ำก่อนว่าแนะนำสำหรับคนที่ใช้ไม่เป็น คนใช้เป็นก็แล้วแต่ท่านนะครับ ใช้เป็นแล้วบอกต่อก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็จะมาสอนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับ เครื่องที่ผมจำหน่าย กดลูกศรลงนะครับ ค้างไว้ กดลูกศรลงค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น 1 2 3 นี่ครับสัญลักษณ์สแกนความถี่อยู่ เครื่องกำลังสแกนอยู่ เขาได้ความถี่ที่เครื่องสแกนกำหนดมาแล้วครับ ก็คือ 696.325 นะครับ เขาได้ความถี่มาแล้ว คือถ้ามันสแกนขึ้นอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปกดเซตเพื่อเลือกความถี่นะครับ เครื่องเขาจะเลือกให้อัตโนมัตินะครับ ต่อมามันก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นอินฟราเรดของเครื่อง อินฟราเรดของเครื่องเพื่อเชื่อมต่อกับอินฟราเรดของไมโครโฟน ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ อินฟราเรดไมโครโฟนจะเป็นสีม่วงๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ไมโครโฟนอยู่คนละย่านกันนะครับ ไมโครโฟนอยู่ที่ 694.950 เครื่องรับอยู่ที่ 696.325 คลื่นไม่ตรงแล้วครับ ใช้งานยังไงก็ไม่ได้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ วิธีทำคือเปิดไมโครโฟน แล้วก็หันหน้าอินฟราเรดเข้าหากัน อันนี้ผมใช้งานมือเดียวนะ ผมถ่ายมือเดียวก็ขออนุญาตเอาวางใกล้หน่อย แต่ปกติแล้วระยะห่างประมาณ 1 เมตรหรือ 0.5 เมตร ไมค์สามารถยิงอินฟราเรดเข้าหากันได้นะครับ อันนี้คือใกล้มากๆนะครับ แต่ว่าห่างได้เยอะกว่านี้นะครับ ผมเปิดไมโครโฟนเรียบร้อยแล้ว เครื่องรับได้คลื่นความถี่ที่เครื่องล็อกไว้แล้วนะครับ เรามากดที่ปุ่มเซต1ทีนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดแค่1ทีไม่ต้องกดปุ่มอื่นนะครับ กด1ที ก็จะขึ้นเครื่องหมาย F ขีดขีดขีดนะครับ แสดงว่ามันกำลังเชื่อมต่อกัน โอเค ไมโครโฟนเชื่อมต่อเรียบร้อย ง่ายๆเลยนะครับ กดแค่เซตทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลื่นความถี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคลื่นความถี่จำได้ไหมครับ เมื่อกี้ผมกดยังไง แนะนำให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้คือสแกนกดแช่ เราสแกนได้หมดครับถ้าไมค์อะไรเราเปิดอยู่เราก็สแกนได้นะครับผมหรือเราจะปรับเองก็ได้เอาคลื่นนี้แล้วกัน จะได้ดูง่ายๆ กดเซตนี่อันนี้เราเลือกเองเราจะมาเชื่อมต่อนะครับ กดเซตทีเดียวนะครับ กดไปทีเดียวจะขึ้นตัว F นี่ครับไมโครโฟนเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว ดูคลื่นความถี่ 694.900 เรามาดูหน้าจอครับ 694.900 เหมือนกัน ใช่ไหมครับ เช็คเช็คเช็คเหมือนกันเลยครับ โอเค นี่แสดงว่าเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วครับ ทำให้ดูอีกทีนะครับ มาอีกหนึ่งตัว แต่ตัวนี้ฝั่งขวาต้องเอามา ซิงค์อินฟราเรดฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่าเขามีอินฟราเรดอยู่ฝั่งเดียว นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ กด F ทีเดียวครับ กดไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไมค์ตัวนี้เปิดหรือเปล่า แป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับผม เช็คเช็คเช็คสัญญาณมาแล้วครับผม ก็วิธีง่ายๆครับผมสำหรับตัวนี้ เราสามารถปรับเองได้นะครับ ไม่ต้องไปถามร้านค้าบ่อยนะครับ บางทีก็ลองกดอะไรดูนะครับ มันก็จะง่ายต่อการใช้งานของเรา แต่บางคนซื้อไปก็ไม่ได้ย้ายความถี่เลยนะครับ ก็ ฝึกไว้ก็ดีครับผมทำเป็นแล้วมันก็ไปทำรุ่นอื่นได้อีก เราจะใช้งานไมค์หนึ่งตัวได้นานนะครับ บางคน บอกว่าซื้อไปแล้ว ใช้ได้สักพักหนึ่งอีกพักหนึ่งใช้ไม่ได้โดนคลื่นรบกวน แต่เราก็ไม่ได้ปรับคลื่นความถี่เราหนี ก็ไปโทษที่ตัวใหม่ก็ไปซื้อใหม่ก็เสียเงินอีก ท่านซื้อใหม่มาท่านจูนสแกน คลื่นความถี่ไม่เป็นหรือว่าย้ายคลื่นความถี่หนีไม่เป็น มันก็ไม่มีค่านะครับ ท่านจ่ายเงินทิ้งไปเปล่าๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านไหน มีลูกน้องนะครับ หรือว่าตัวท่านเองนะครับ ท่านไม่ได้เอาไมค์ไว้ในแหลกท่านจับถือใส่กล่องแบบนี้นะครับ แล้วท่านดันไปเซตค่าอะไรไม่เป็นนะครับ ผมบอกให้ท่านล็อกไว้เลยนะครับ กดลูกศรขึ้นค้างไว้นะครับ เครื่องมันจะล็อกหน้าจอไว้เลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เวลาที่ผมบอกว่าใช้ไมโครโฟน ที่เป็น แบบเคลื่อนย้ายแบบไม่ได้เอาใส่ในกล่องแหลก แบบเนี้ยที่เราไปใช้งานพอเราเก็บแล้วก็ ย้ายปิดอย่างนั้นงี้ มันไปโดนตัวนี้แหละครับ ที่ทำให้สัญญาณคุณหายนะครับ สัญญาณคุณหายปุ๊บคุณก็ว่าไมโครโฟนเสีย คุณมีลูกน้องลูกน้องเป็นมือไปโดนใส่ เนี่ยเวลาคุณไปเซตเครื่องอะ สัญญาณหายแล้วคุณไม่รู้ว่ามันเป็นตรงไหนมันเป็นตรงนี้แหละครับ ที่ท่านไปกดโดนย้ายคลื่นความถี่แล้วก็ ปรับเซตไม่เป็น แบบนี้ก็เสียเงินฟรีเลยครับ บางทีเอาไปร้านซ่อม ร้านซ่อมเขาทำเป็น คุณเสียเงินให้เขาแล้ว 300 500 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่างก็ต้องมีจรรยาบรรณนะครับ เขาไปกดความถี่อื่นนะครับ เขายกไปหาคุณคือเขาต้องการพึ่งคุณ แต่อย่าไปหากินง่ายนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าคลื่นความถี่มีปัญหาจริง ก็แก้ไขให้เขา แต่ถ้ามันเป็นกรณีที่เขาไปโดนปุ่มปรับคลื่นมันย้าย ท่านก็ช่วยกันนะครับผม ไม่ใช่ว่าเอาแต่จะหากินกับลูกค้านะครับผม ก็ฝากไว้แบบนี้แล้วกันนะครับผม คลิปนี้คือคลิปสอนปรับตั้งจูนคลื่นความถี่นะครับสำหรับไมค์รุ่น SKM 9000 หน้าจอสีฟ้า หน้าจอไมค์สีส้มนะครับ ตัวนี้มีที่ผมที่เดียวนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ